สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะฮะThunvaOfficial ครับผมจากร้าน โมโตไบค์ช็อปพระราม 5 ครับผมซื้อขาย แลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ 2 นะครับ สำหรับใครนะฮะที่มีรถบิ๊กไบค์อยู่นะครับอยากขาย อยากได้เงินสดไว้ใช้งาน ก็เข้ามาที่ร้านเราได้นะครับผมร้านเรารับซื้อ ก็สามารถส่งรูปส่งเล่มเขียวกันเข้ามาใน inbox แฟนเพจได้เลยนะครับ วันนี้ฮะก็ไม่ได้มาขายละกันนะครับมารีวิวรถนะครับก่อนปล่อยให้กับลูกค้านะครับผมคันนี้นะฮะก็ เรียบร้อยนะครับ service พร้อมส่งมอบเรียบร้อยนะครับลูกค้ารอรับ อยู่ที่โคราชเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะบอกเลยว่าคันนี้นะครับ เอาว่านานๆเข้ามาทีละคันนะครับแล้วก็สภาพแบบนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างคือเป็นปี 17 นะครับซึ่งในตลาดตอนนี้ซึ่ง ถ้าเกินปี 16 ขึ้นมาเนี่ยคือค่อนข้างหายากละสภาพดีๆเนี่ยค่อนข้างหายากละเพราะว่า คน ขี่น้อยมากๆนะครับเอาว่าขี่น้อยมากๆนะครับผม เจ้าคันข้างหน้าของผมนะครับนั่นก็คือ Kawasaki Z1000 นะครับผมไม่ใช่ Z1000R นะแต่แต่งเหมือนตัว R เลยครับก็คือมี Brembo นี่แต่งเหมือนตัว R เลยตัว R คือจะมี Brembo นะครับ นะฮะก็ ปี 2017 นะครับบอกเลยว่าปี 17 หายากนะฮะอย่างที่แจ้งไป นะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเจอเป็นปี 16 ปี 14 นะครับ นะฮะตอนนี้ก็ 17 นะครับมาจอดอยู่ที่นี่แล้วนะครับผมเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับมาดูของแต่งกันดีกว่านะครับ คันนี้บอกเลยว่าของแต่งทุ่มๆนะฮะ ที่เราเห็นจุดเด่นๆเลยจะเป็นฝาถังน้ำมันแต่งนะครับผม นะฮะ ปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับ กระจกปลายแฮนด์ กระจกปลายแฮนด์สวยๆนะครับผม แล้วก็ชิวหน้าแต่งนะครับผม ไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับผม แล้วก็ปั๊มบน Brembo นะครับพร้อมกระปุกน้ำมันเบรกแต่งนะครับผม นะฮะ Brembo หมุดทองสวยๆนะครับ สุดจริงๆแล้วก็ ปั๊มล่างนะครับผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็น M50 หรือเปล่านะครับ นะฮะแล้วก็พร้อมกับสายถักนะครับสายถักแต่งนะครับผมการหม้อน้ำ Evotech นะครับกันล้ม นะครับผมแล้วก็กันล้มตรงแข้งเครื่องนะครับช่วงแข้งเครื่องนะครับผม ท่อ AR Racing นะครับผม เอาว่าลั่นลั่นเลยนะครับ ลั่นเลยนะครับเพราะว่าเดินคอวายไปมานะครับ เดินคอวายมานะครับ ก็เป็นท่อคู่ AR นะท่อแท้ด้วยนะครับกระปุกน้ำมันเบรกหลังแต่งนะครับผม ไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัวนะครับแล้วก็ท้ายสั้นนะครับ พับได้นะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัว เบาะนะครับแต่งนะครับผมก็ ทำมานะครับเบาะหลัง นะครับมาคู่นะครับแล้วก็ จะเป็นไล่น็อตสีไทเทเนียมนะผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นน็อตไทเทเนียมไหมแต่น่าจะเป็นน็อตไทเทเนียมนะครับ ก็เป็นแบบประแจดาวนะครับใช้เป็นประแจดาวนะครับ ไล่กิ๊บต่างๆนะครับผมแล้วก็ ฝา น้ำมันเครื่องนะครับผมนี่แข็งเครื่องกันล้มไม่มีรอยนะไม่มีรอยนะครับ สภาพบอกเลยว่ากริบๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง กันสะบัดนะครับผมนี่ไล่น็อตสีไทเทเนียมเห็นไหมครับ สุดจริงๆนะครับน็อตทองก็มีนะฮะ โอเคครับมาดูเลขไมล์นะครับคันนี้ก็ปล่อยให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เลขไมล์วิ่งเพียง 19,000 เท่านั้นเองนะครับผม 19,226 โลเท่านั้นนะครับมาฟังเสียงกันดีกว่า AR Racing นะครับท่อคู่มันจะเสียงเป็นยังไงนะครับมาฟังเสียง เอาว่าลั่นมากๆนะครับ เสียงดังเอาเรื่อง นะ โอเคมาเบิ้ลให้ฟังดีกว่า ก็โดยประมาณละกันนะครับสำหรับเจ้า Kawasaki Z1000 คันนี้นะครับก็เตรียมส่งมอบนะครับโคราชนะครับก็อวยพรลูกค้านะครับรับรถคันนี้ไปนะครับขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะฮะ ผ่อนคันนี้ไปจนจบกันเลยทีเดียวนะครับร่ำรวยนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับผมร้านโมโตไบค์ช็อปนะครับ รถสวยๆดีๆ ขนาดนี้นะครับมาจอดที่นี่แล้วนะครับผมนะฮะก็ยินดีมากๆนะครับได้มีโอกาสปล่อยให้กับลูกค้านะครับ ที่น่ารักของเราไปนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ฮะ เรื่องราวโดยประมาณละกัน สำหรับใครที่มีรถบิ๊กไบค์อยู่นะครับอยากขายอยากได้เงินสดไว้ใช้งานนะครับก็เข้ามาที่ร้านเราได้นะครับผมร้านเรารับซื้อก็สามารถส่งรูปส่งเล่มเขียวกันเข้ามาใน inbox fanpage ได้เลยนะครับ และวันนี้ฮะหมดเวลาของThunvaOfficial ลงแล้วครับผมพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า แล้วก็ live stream หน้า เราจะพาทุกท่านนะครับเข้ามา ดูรถคันไหนกันอีกนะครับเดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ฮะสวัสดีครับ